คุณผู้ชมครับหลังจากที่พณท่านนายกรัฐมนตรีได้มอบนโยบายเกี่ยวกับสภาเกษตรกรแห่งชาติไปแล้วนะครับช่วงนี้นะครับผมจะพาคุณผู้ชมมาพูดคุยถึงประโยชน์ที่จะเกิดขึ้นกับผู้ร่วมสนทนาทั้งสี่ท่านนะครับผมขออนุญาตแนะนำทั้งสี่ท่านนะครับท่านแรกนะครับดรกนกวงศ์ตระหง่านที่ปรึกษานายกรัฐมนตรีครับสวัสดีครับ ตามมาด้วยท่านประภัสปัญญาชาติรักษ์นะครับที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ครับสวัสดีครับ และท่านต่อมานะครับท่านปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ครับท่านปลัดเฉลิมพรพิรุณสารครับสวัสดีครับ ลำดับต่อไปนะครับเป็นหญิงสาวที่มีความมุ่งมั่นตั้งใจหนึ่งคนในเวทีสนทนาของเรานะครับท่านพันพิมลชัญญานิวัฒน์ครับหัวหน้าผู้ตรวจราชการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ครับสวัสดีครับ สวัสดีทั้งสี่ท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับเมื่อสักครู่นี้ก็ถือว่าเป็นนโยบายที่พณท่านนายกรัฐมนตรีได้มอบให้กับพี่น้องเกษตรกรไปแล้วนะครับ ดรมองว่าประโยชน์ต่อเนื่องนะครับถ้าเราจะทำให้เกิดประโยชน์สูงสุดเราต้องมีการปฏิบัติยังไงบ้างครับท่านครับ
ครับ สำหรับประเด็นที่สำคัญนะครับที่ท่านนายกรัฐมนตรีได้มอบนโยบายไว้ให้นะครับก็คือท่านคาดหวังว่า ทางจังหวัดนะครับอำเภอและก็ตำบลนะครับซึ่งเป็นผู้รับผิดชอบในเรื่องของการเลือกตั้ง และก็ในเรื่องของการเตรียม การจัดตั้งสภาเกษตรกรในระดับจังหวัดและระดับชาตินะครับจะไปปฏิบัติหน้าที่นะครับให้ได้สำเร็จ ตั้งแต่เรื่องของการที่จะจัดให้มีการเลือกตั้งที่โปร่งใสเป็นธรรมบริสุทธิ์สะอาดไม่มีการซื้อเสียงนะครับแล้วก็ที่สำคัญประการที่สองก็คือการที่จะให้มีการจัดเตรียมกลไกต่างๆที่จะรองรับการทำงานของสภาเกษตรกรนะครับและก็ประการที่สำคัญก็คือจะต้องให้ความรู้กับพี่น้องประชาชนไม่ใช่เฉพาะเลือกตั้งสมาชิกสภาเกษตรกรเสร็จแล้วแล้วก็จบกันไม่ใช่แต่จะต้องมีการทำงานอย่างต่อเนื่องนะครับ
ครับ ครับ ต้องเป็นระยะยาวเลยใช่ไหมครับ
ต้องเป็นระยะยาวนะครับเพราะฉะนั้นทางท่านผู้ว่าราชการจังหวัดท่านปลัดจังหวัดท่านเกษตรจังหวัดหรือเกษตรและสหกรณ์จังหวัดนะครับตลอดจนข้าราชการในพื้นที่และก็ในท้องถิ่นจะต้องทำหน้าที่ของตัวเองต่อไป ผมอยากจะขออนุญาตย้ำตรงนี้นะครับว่าท่านนายกรัฐมนตรีได้กล่าวชัดเจนว่าสภาเกษตรกรแห่งชาติเป็นกลไกใหม่ ที่เราไม่เคยมีมาก่อนในประเทศไทยของเรา และก็กลไกนี้จะเป็นกลไกที่ช่วย รับฟังข้อมูลข่าวสารตลอดจนความคิดเห็นของพี่น้องเกษตรกรว่าต้องการอะไร
ครับ
จากประเทศของเรานะครับและคณะรัฐมนตรีก็จะนำข้อเสนอเหล่านี้ไปใช้ในการตัดสินใจเพื่อกำหนดมาตรการนโยบายต่างๆ หรือโครงการแผนงานของรัฐบาลที่จะทำต่อไปนะครับเพราะฉะนั้นด้วยเหตุผลอันนี้เองครับผมจึงอยากจะขออนุญาตเรียนกับท่านผู้ว่าราชการจังหวัด ท่านปลัดจังหวัดท่านเกษตรจังหวัดเกษตรและสหกรณ์จังหวัดนะครับ ว่าการทำหน้าที่ของท่านตามนโยบายที่ได้รับมอบจากท่านนายกรัฐมนตรีวันนี้เนี่ย กรุณาอย่าทำ เพราะว่าเป็นนโยบาย
ครับ
ที่ท่านนายกได้มอบให้เท่านั้น แต่สิ่งที่เราอยากเห็นและที่ผมอยากเห็นพี่น้องประชาชนโดยเฉพาะเกษตรกรอยากเห็นคืออยากเห็นท่านทำงานด้วยใจ เพราะว่าถ้าท่านเอาใจของท่านไปสัมผัสกับเกษตรกรแล้วเนี่ย ท่านจะรู้สึกว่าเกษตรกรเป็นอย่างไร และตรงนี้เองแหละครับสำนึกของการปฏิบัติหน้าที่ให้สำเร็จตามนโยบายที่ท่านนายกได้มอบให้ในวันนี้ก็จะเกิดอย่างเป็นรูปธรรมเพราะฉะนั้นผมขอความกรุณาเถอะครับในนามของพี่น้องเกษตรกรจริงๆ ผมขอข้าราชการนะครับที่มาร่วมประชุมวันนี้และไม่ได้มาวันนี้เนี่ยนะครับ กรุณาใช้ใจของท่านในการทำงานเพื่อสภาเกษตรกรแห่งชาติแล้วถ้าเป็นอย่างนี้เราจะได้ใจของพี่น้องเกษตรกรทั้งประเทศครับ
ครับก็คือถ้าทำด้วยใจเนี่ยนะครับรับรองได้เลยว่าเป้าหมายหรือว่านโยบายที่วางไว้เนี่ยก็จะสำเร็จเป็นรูปเป็นร่างแล้วก็เกิดประโยชน์กับพี่น้องเกษตรกรได้ไม่ยากเลยนะครับท่านหนึ่งนะครับคลุกคลีกับพี่น้องเกษตรกรมาอย่างต่อเนื่องท่านประภัสครับมีมุมมองหรือว่าแนะนำอะไรเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องของสภาเกษตรกรแห่งชาติบ้างครับเชิญครับ
ขอบคุณมากครับก่อนอื่นต้องขอเรียนว่ากฎหมายฉบับนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่เกษตรกรรอมาช้านานมาก นะครับนับจากนี้ไปเนี่ยผมก็เชื่อว่าเกษตรกรเนี่ย ก็จะใช้สถาบันแห่งนี้นะครับ ร่วมมือร่วมมือกับรัฐบาลกับภาครัฐกับกลุ่มองค์กรอื่นๆนะครับในการช่วยกัน ช่วยกันนำเสนอแนะนโยบายนะครับให้เกิด การพัฒนาที่ดีให้กับเกษตรกรทั้งประเทศในระยะยาว นะครับงานในวันนี้นะครับถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีมาก ที่ท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ยกรุณามาเป็นประธานในพิธีมาเริ่มเขี่ยลูกนะครับ ผมเชื่อว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในวันนี้มีสองอย่างก็คือด้านนึงก็คือ สร้างความร่วมมือให้กับส่วนราชการที่เกี่ยวข้อง นะครับในฐานะที่ท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ยเป็นผู้รักษาการตามกฎหมายฉบับนี้นะครับ กระทรวงเกษตรเองเนี่ย การบริหารจัดการการเลือกตั้งเนี่ยก็คงจะเกินกำลังหากว่าไม่ได้การรับการช่วยเหลือจากกระทรวงมหาดไทย เพราะฉะนั้นท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ย ก็ได้ขอเชิญผู้ว่า
ครับ
ราชการครับ ซึ่งมีส่วนสำคัญมากในจังหวัดนั้นๆนะครับได้มีส่วนร่วมในการรับผิดชอบในการจัดการการเลือกตั้งดังที่อาจารย์กนกได้กล่าวไว้นะครับซึ่งก็เชื่อว่าจากนี้ไปเนี่ยก็คงจะช่วยกันทำงานสร้างความร่วมมือระหว่างส่วนงานของรัฐนะครับเพื่อให้เกิดการเลือกตั้งที่ได้ตัวแทนที่ดี การจัดการการเลือกตั้งที่โปร่งใสนะครับตรงนี้นะผมเชื่อว่า ข้อแรกก็คือ ความร่วมมือระหว่างระหว่างหน่วยงานต่างๆจะดีขึ้น อันที่สอง สิ่งที่เป็นห่วงมากก็คือเกษตรกรเนี่ยจะไม่ได้รับทราบข่าวสารเรื่องสภาเกษตรกร วันนี้เนี่ยท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ยกรุณาเขียนลูกผมเชื่อว่า เกษตรกรเนี่ย ที่ติดตาม ข่าวสารอยู่นะครับดูทีวีอยู่นะครับก็จะได้ทราบว่าบัดนี้เนี่ยกฎหมายฉบับนี้บังคับใช้แล้วนะครับและท่านนายกรัฐมนตรีโดยเฉพาะรัฐบาลเนี่ยได้กรุณาตั้งใจจริงจังกับกฎหมายฉบับนี้มากก็ต้องขอขอบคุณทุกส่วนนะครับที่กรุณาทำให้กฎหมายฉบับนี้
ครับ
คลอดออกมาแล้วก็บังคับใช้ได้ครับขอบคุณครับ
ครับเรียกว่าทางกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เองเนี่ยก็จะมีการสานต่อนโยบายนี้นะครับเพื่อให้เกิดประโยชน์กับพี่น้องเกษตรกรมากขึ้นด้วยใช่ไหมครับท่านครับ
ครับผมผมผมเชื่อว่านับจากนี้ไปนะครับกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เนี่ยโดยเฉพาะท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเนี่ย ก็จะต้องใช้ใช้ใช้องค์กรเนี่ยนะครับ มาร่วมกันทำทำทำงานร่วมกับกระทรวงเกษตรและสหกรณ์กับส่วนงานที่เกี่ยวข้องเพื่อจะให้ได้เกิดการประสานงานกันระหว่างภาคราชการและภาคเกษตรกรให้ได้แนวทางการทำงานที่ดีที่สุดครับ
ก็ถือว่าเป็นนโยบายนะครับเป็นรูปธรรมที่ก่อให้เกิดประโยชน์กับพี่น้องเกษตรกรอย่างแท้จริงนะครับลำดับต่อไปนะครับท่านปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับท่านมีมุมมองว่าจะเกิดประโยชน์อะไรมากมายครับกับพี่น้องเกษตรกรหลังจากที่มีสภาเกษตรกรแห่งชาติบ้างครับ
ครับ ในในส่วนของ ประโยชน์ที่จะได้รับเกษตรกรก็คงยังอย่างที่ ท่านทั้งสองได้กล่าวไปแล้วนะทั้งท่านกนกแล้วก็ท่านประภัสนะครับผมอยากจะพูดถึงความสำคัญนะครับว่า เราควรจะต้องทำยังไงบ้าง ในในในเรื่องของความสำคัญที่จะมีการเลือกตั้งสภาเกษตรกรเนี่ยนะฮะ ขั้นตอนที่สำคัญที่สุดก็คือในเรื่องของการเลือกตั้ง ผู้แทนเกษตรกรในระดับหมู่บ้านเพราะว่าผู้แทนระดับเกษตรกรระดับหมู่บ้านเนี่ยก็คือผู้ที่เกษตรกร ที่ขึ้นทะเบียนไว้เนี่ยจะเป็นผู้ที่มีสิทธิ์ออกเสียงลงคะแนนเพราะฉะนั้นขั้นตอนนี้เป็นขั้นตอนที่สำคัญเพราะฉะนั้นวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เนี่ยนะฮะ คงต้องเชิญชวนเกษตรกรทุกท่านให้ใช้สิทธิ์ตรงนี้แล้วเพื่อไปเลือกตั้งเพราะว่าหลังจากที่เราได้ผู้แทนเกษตรกรในระดับหมู่บ้านแล้วเนี่ย ผู้แทนระดับหมู่บ้านจำนวนหนึ่งคนต่อหมู่บ้านเนี่ยก็จะไปเลือกผู้แทน เกษตรกรในระดับตำบลอันนั้นจะเป็นผู้แทนของระดับหมู่บ้านไปเลือกกันเองนะครับเป็นเลือกเพื่อจะได้ผู้แทนในระดับตำบล แล้วผู้แทนระดับตำบลก็จะไปเลือกผู้แทนระดับอำเภออีกหนึ่งท่านนะครับเพื่อที่จะเป็น สภาเกษตรกรในระดับจังหวัดแล้วก็จะเลือกเป็นสภาเกษตรกรแห่งชาติต่อไปเพราะฉะนั้นขั้นตอนที่สำคัญที่สุดก็คือว่าเกษตรกรจะมีสิทธิ์เสียงได้ก็คือในช่วงที่เลือก ผู้แทนเกษตรกรในระดับระดับตำบลเท่านั้นนะครับ
ก็เรียกว่าต้องเริ่มต้นจากระดับหมู่บ้านก่อนเลยใช่ไหมครับก็คือว่าจะต้องมีตัวแทนนะครับจากระดับที่หน่วยที่เล็กที่สุดแล้วค่อยๆเข้าไปสู่ตำบลนะครับอำเภอจังหวัดแล้วก็เป็นสภาเกษตรกรแห่งชาติต่อไปนะครับ
ถูกต้องครับ
ครับคิดว่าการที่เลือกต้นตั้งแต่ระดับเล็กที่สุดไปจนถึงระดับใหญ่ๆขึ้นมาเรื่อยๆเนี่ยจะมีประโยชน์ต่อพี่น้องเกษตรกรยังไงบ้างครับ
ประโยชน์ที่ได้รับแน่นอนก็คือว่าต่อไปนี้เนี่ย เกษตรกรก็จะมีตัวแทนในการที่จะมากำหนดนโยบายในการที่จะกำหนด เป็นแผนแม่บท ในการที่จะพัฒนาเกษตรในเรื่องการเกษตร ทีนี้ ในเรื่องของการพัฒนาเกษตรเนี่ยมันคงจะต้องขึ้นมาจากในระดับหมู่บ้านนะครับเพื่อที่จะ เสนอขึ้นมาในระดับเพราะว่า ปัญหาของแต่ละหมู่บ้านเนี่ยไม่เหมือนกันก็อาจจะแตกต่างกันเพราะฉะนั้นก็จะมีตัวแทนที่จะขึ้นมาแนะนำหรือว่ามาสนับสนุนหรือมาเสนอแผนงานต่างๆที่จะให้รัฐบาลเป็นผู้ทำให้
ครับก็ถือว่าเป็นสภาที่มาจากพี่น้องเกษตรกรอย่างแท้จริงเลยนะครับจะได้เข้าใจปัญหาอย่างถี่ถ้วนนะครับและแน่นอนที่สุดนะครับคงต้องปิดท้ายที่คุณพันพิมลนะครับว่ามีมุมมองยังไงบ้างครับหลังจากที่รับฟังนโยบายจากพระท่านนายกรัฐมนตรีไปแล้วครับ
ก็ต้องขอบพระคุณรัฐบาลของท่านอภิสิทธิ์เวชชาชีวะนะคะที่ได้มองเห็นความสำคัญ ของสภาเกษตรกรซึ่งพวกเราได้มีความพยายามมาเป็นเวลาไม่น้อยกว่า สี่สิบ ปีแล้วนะคะที่จะทำให้สำเร็จก็อยากจะให้เกษตรกรให้ความสำคัญในเรื่องนี้อย่างมากๆและก็ ไปใช้สิทธิ์กันให้มากๆเพื่อเราจะได้ตัวแทนที่แท้จริงของพวกเรานะคะเราไม่อยากให้มีกลุ่มคนที่จะมาใช้ มุ่งหาผลประโยชน์จากสภาของเราซึ่งถ้าเป็นเป็นสภาของเกษตรกรที่แท้จริงเกษตรกรก็จะได้รับประโยชน์ที่ในการที่จะพัฒนา ศักยภาพในการผลิตการตลาดการแปรรูปการค้าขายให้ยั่งยืนนะคะแล้วก็จะมุ่งไปสู่การอยู่ดีกินดีของพวกเราทั้งหมดค่ะ
ครับเรียกว่าอย่าไปให้คนอื่นที่ไม่ได้เป็นพี่น้องเกษตรกรเนี่ยได้ไปแอบใช้สิทธิ์ของพวกเราใช่ไหมครับตรงนี้สำคัญมากเลยนะครับ
ขอบคุณค่ะ ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ
ครับช่วงท้ายนะครับอยากให้ดรกนกนะครับได้มีการฝากไว้นิดนึงว่ามุมมองในอนาคตนะครับดรมองว่าสภาเกษตรกรแห่งชาติของเราเนี่ยจะเป็นไปในทิศทางไหนครับ
สภาเกษตรกรแห่งชาติของเรานะครับจะเป็นกลไกสำคัญในการที่จะ รับข้อมูลข่าวสารปัญหาความต้องการของพี่น้องเกษตรกรในระดับพื้นฐานหรือรากหญ้าขึ้นมาสู่ระดับชาติโดยตรงไม่ต้อง วกวนคดเคี้ยวไปที่ไหนเลยนะครับเพราะฉะนั้นข้อมูลความต้องการตรงมาถึงระดับชาติคือรัฐบาลนั้นเนี่ยนะครับจะเป็นเครื่องมือสำคัญมากที่ทำให้
ครับ
นโยบายแผนงานมาตรการต่างๆของรัฐบาลตรงกับความต้องการของพี่น้องเกษตรกรนะครับตรงนี้จะเป็นการเพิ่มประสิทธิผลและประสิทธิภาพของระบบการบริหารงานด้านการเกษตรของประเทศไทยเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยนะครับจึงถือว่าเป็นจุดเปลี่ยนที่สำคัญมากของประวัติศาสตร์การบริหารงานทางด้านการเกษตรของประเทศไทยซึ่งท่านนายกรัฐมนตรีอภิสิทธิ์เวชชาชีวะเนี่ยนะครับเป็นผู้ที่ผลักดันและก็ ต่อสู้นะครับเพื่อให้มีสิ่งนี้เกิดขึ้นและวันนี้เริ่มต้นแล้วครับและผมเชื่อว่าภายในอนาคตอันใกล้นี้เนี่ยนะครับเราจะเห็นผลว่ากลไกที่รับฟังความต้องการของพี่น้องเกษตรกรจากพื้นล่างนั้นเนี่ยมันมีผลต่อนโยบายจริงๆและที่สำคัญคือมีผลต่อการเปลี่ยนแปลงระบบการเกษตรของประเทศไทยจริงๆตรงนี้ครับจะเป็นมิติใหม่ของประเทศไทยในด้านการเกษตรครับ
ครับเพราะว่าประเทศของเราเป็นประเทศเกษตรกรรมนะครับการมีสภาเกษตรกรแห่งชาติจึงถือว่าเป็นหัวใจสำคัญของประเทศเราเลยก็ว่าได้นะครับท่านประภัสครับอยากจะฝากทิ้งท้ายอะไรบ้างครับในวันนี้ครับ
ครับผมเชื่อว่านับจากนี้ไปนะครับ เกษตรกรเนี่ยจะได้มีส่วนร่วมในการกำหนดนโยบายด้านการเกษตรของชาติ และมีส่วนในการกำหนดชะตาชีวิตของเขาเอง นะครับผ่านพรบสภาเกษตรกรซึ่งมีกฎหมายรองรับอย่างถาวร นะครับเช่นเช่นกับประชาชนในกลุ่มวิชาชีพอื่นๆซึ่งมีกฎหมายอย่างนี้มาแล้วตลอดหลายสิบปีนะครับก็เชื่อมั่นได้ว่านับจากนี้ไปเนี่ยนะครับประเทศเนี่ยก็จะทำให้เกิดความสงบมากขึ้นทำให้ความขัดแย้ง ระหว่างกลุ่มอาชีพต่างๆลดน้อยลงนะครับสุดท้ายที่สุดเนี่ยก็คงจะทำให้ประเทศชาตินี้มีความมั่นคงมากขึ้นในระยะยาวครับครับ
แน่นอนที่สุดนะครับคุณผู้ชมครับสิ่งที่พวกเราทั้งห้าคนได้มีการพูดคุยกันเนี่ยนะครับก็คงทำให้เห็นแล้วนะครับว่าสภาเกษตรกรนะครับเป็นสภาของพี่น้องเกษตรกรอย่างแท้จริงนะครับท่านปลัดครับหลังจากที่เราได้รับทราบนโยบายไปแล้วเนี่ยจากวันนี้เป็นต้นไปที่จะเป็นมิติใหม่ของสภาเกษตรกรแห่งชาติเนี่ยท่านมองว่าอนาคตของเกษตรกรไทยจะเป็นยังไงบ้างครับ
หลังจากที่มีการเลือกตั้งแล้วก็มีสมาชิกสภาเกษตรกรแห่งชาติแล้วเนี่ยผมเชื่อมั่นว่า ความเป็นอยู่ของเกษตรกรในการนำเสนอข้อมูลต่างๆในการที่จะ เสนอขอความต้องการในการสนับสนุนต่างๆเนี่ยนะครับก็จะสามารถทำให้ความเป็นอยู่ของเกษตรกรเนี่ยได้รับการตอบสนองนะครับในเรื่องต่างๆปัญหาอุปสรรคต่างๆที่เกษตรกรมีอยู่ในปัจจุบันหรือที่จะเกิดขึ้นในอนาคตเนี่ยก็จะใช้ ผู้แทนของเกษตรกรแล้วก็ใช้สภาเกษตรกรแห่งชาติเนี่ยเป็นเวทีในการที่จะนำเสนอข้อมูลต่างๆให้กับรัฐบาลได้นำไปแก้ไขครับ
ครับก็เหมือนกับคำขวัญที่อยู่ด้านหลังพวกเราทั้งห้าคนนะครับบอกว่าสภาเกษตรกรของเกษตรกรเพื่อความเข้มแข็งของเกษตรกรไทยถือว่าเป็นมิติใหม่แล้วก็ก้าวใหม่อย่างแท้จริงก็ต้องขอฝากสภาเกษตรกรแห่งชาตินะครับไว้ในอ้อมกอดของพี่น้องเกษตรกรไทยรวมไปถึงพี่น้องประชาชนทั่วไปด้วยนะครับวันนี้พวกเราทั้งห้าคนคงต้องลาไปก่อนพบกันใหม่โอกาสหน้าครับสวัสดีครับ